มันเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็พลาดต้องรีบถ้าอยากได้มันอะ โดนเอาเปรียบต้องเรื่อยๆอยู่แล้ว
ได้แล้ว เอพอสีโล
พอเล่นจบก็จะเที่ยงคืนพอดีที่ชีวิต
พูดให้วัน
มาอุ้ยแชร์ตอนไม่ติดเนี่ย สงสัยจะ
ควายแบบ ควาย
อะไรอ่ะ
โอ้โหพี่ภูมิยิงทูเมตรเลยอ่ะ
พี่ชาเทศดิ
พี่ฟ้าคุยกันกับไอ้หนุ่ม FiveM เพราะว่าแกไปเล่น FiveM จนได้
โอ้ยเขาไปไกลแล้วเอาเป็นว่ามัน
วอลด้วยดีอยากวอลด้วยอยากเล่นอ่ะไม่ใช่หรอ
อ๋อเหรอเลิกกันแล้วเหรอ พี่รู้พี่พอจะมองออกอยู่ว่าหนุ่มมันก็ชอบเล่นกับผู้หญิงอ่ะ ชอบหาแบกสาวอยู่แล้วหนุ่มนะ
เมื่อวานกูเห็นใครเทรดกับมันอยู่อ่ะมันเล่นแต่มันเล่นแต่สูตร
งานเข้าบานงานเข้า
ไหวเก่งไม่ใครโหดมึงแล้วสัตว์
จะขาดคนจะ
ไม่มีพรีเมียมอ่ะ
เราเล่น
โดนดิโดนดิ
มึงเล่นตุ๊ดดิใช่ปะ <laughs> เล่นแหวนานเลยมึง
Buddy left your channel.
ดู
ไกลวะเนี่ย
พี่ปิ้นไอ้คาร์บอยน่ะ มาก็เท่านั้นไอ้เหี้ย ไปมา
บอกดิแถมผมมาก่อนบอกดิ วันนี้ผมดูอยู่ก่อนผมยิงเขาแตก
มีด ก็มีดหนุมานแน่เลย
นี่ทั้งมันไม่ไหวหรอก
โหมีด
คือใครวะ
ไก่นะถ้าขี้หี ไม่มีแคนอะ
อืม
แม่งรอดได้ไงไม่รู้นะมารักกูเนี่ยมันบอกไอเตอร์โดนสองไอเตอร์โดนสอง
บอกก็เลือก <laughs> กูก็ดิ เล่นอย่างนี้ไอ้ที่จำก็ไม่ให้เปรียบหรอกกูบอกเลย
หมดได้เลยไกลๆใคร สวัสดิ์เหรอ โอ้ไป โอ้ย ใครวะไอ้ธวัฒน์เหรอ
ธวัฒน์
ไปดิ ไปดิ ไปดิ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  โอ้ยโห โอ้ยโอ้โหกูติดโรคชิบหายกูไม่รอด
ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันยาวอ่ะ
เสร็จดูเพื่อนโดนแบนไปแล้วเฉย
แบนไม่ลงคลิป
เอาแล้วมึงไม่ลงอ่ะ
ไอ้เฮียไม่รู้คลิปไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลย
ควายเหี้ยเล่นก็ลงไปหมดหมดเลย
อะไรครับอู้เดี๋ยวปกติมันจะส่งมาครับ
ของ tier ล่างๆอ่ะ
ดู บ้าง
มันมาประมาณ
ก่อนมันก็ชนะเยอะ
น่าจะเอาโปรยัดเหมือนกัน
แต่เล่นเยอะไม่ไหววะ หมด เสร็จแม่งตาเสร็จละ50ไม่ได้เหรอ เสร็จละ50นะอันเนี้ย โอ้โหครับผมได้เลยนะ ก็โดนตังค์จะบอกนะว่าแม่งยาวของทำทุนแม่งอย่างมึนอะ
ตอนทวงเป็นตังค์
ทำไมเขาให้ตังค์
เป็นตังค์ก็จะแบบเหี้ยโอ้เซ็ตแค่นี้ให้ขอไม่ได้เหรอ